ร่างกายต้องการวิตามินซีอีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงนะคะ มะขามป้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะคะ ไปชิมกันเลยจ้า มากินด้วยกันนะคะพี่น้องขา มาเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายกันนะคะ มะขามป้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเราค่ะนี่ค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ อือหือ สุดยอด เปรี้ยว ยอดของความเปรี้ยวนะคะ มะขามป้อมใหญ่นะคะนี่ เปรี้ยวมากเลยค่ะ แต่ว่า อุ้ยสดชื่น หายง่วงเลยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ น่ากินมาก มะขามป้อมของเราค่ะ แซ่บได้ใจจริงๆค่ะ หากินยากนะคะ มะขามป้อมค่ะ นี่ซื้อมา 20 บาทได้แค่นิดเดียวเองค่ะ ได้ประมาณกี่ลูก สาม สี่ ห้าลูกค่ะ อร่อยมาก ลูกใหญ่ กินอร่อยมากเลยค่ะ โอ้ยแซ่บมากเลย อร่อยจนน้ำลายแตกเลยค่ะ แซ่บเด้อจ้า แซ่บคักอีหลีค่ะ